สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะ น้องก็กำลังจะไปโรงเรียนค่ะ วันนี้นะคะ น้องมีอบรมตอนช่วงบ่ายโมงค่ะ แล้วก็เลิกอีกทีบ่าย 3 โมงนะคะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิก็อยู่ที่ 11 องศาค่ะ ก็สำหรับน้องนะคะ ถือว่าหนาวมากๆเลยค่ะ ต้องใส่เสื้อแบบว่า 2 ตัวเลยนะคะ ก็มีลมนะคะ แต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นก่อนจะเที่ยงค่ะ ตอนนี้ยังไม่เที่ยงนะคะทุกคน น้องก็ไปก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะไปนั่งเล่นที่โรงเรียนต่อค่ะ นั่งรอนะคะ <laughs> คนก็ไม่เต็มรถค่ะทุกคน แต่ถ้าเกิดช่วงเช้านะคะ คนก็จะเต็มรถค่ะ เราก็ถ้าโชคดีก็มีที่นั่งนะคะ แต่ถ้าโชคไม่ดีก็ได้ยืนค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ไกลนะคะ 3 ป้ายรถเมล์ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ แม่น้องก็จะมาพาชมบรรยากาศภายในห้องเรียนนะคะ นี่ก็คือห้องเรียนที่แม่น้องมาเรียนแล้วก็มาอบรมค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่น้องมาอบรมเกี่ยวกับงานนะคะ เกี่ยวกับสายอาชีพค่ะทุกคน ซึ่งสายอาชีพที่น้องมาฝึกงานนะคะ ก็คือเป็นสายเกี่ยวกับโรงแรมค่ะ ก็จะมีทำความสะอาด แล้วก็เกี่ยวกับการเตรียมอาหารเช้านะคะ แล้วก็มีทำอาหารภายในครัวค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะที่น้องเรียน SFI ค่ะ ก็จะมีเรียนภาษาด้วย แล้วก็เรียนควบคู่เกี่ยวกับสายอาชีพไปด้วยนะคะทุกคน ซึ่งดีมากๆเลยค่ะทุกคน มันทำให้เราได้แบบว่าได้เรียนภาษาแล้วก็จะได้ฝึกงานนะคะ ค่ะ น้องก็จะมีอบรมภายในห้องเรียนนะคะ จนถึงปีใหม่ค่ะ ก็คือหยุดตอนช่วงคริสต์มาสใช่ไหมคะ พอหลังปีใหม่มานะคะ หลังคริสต์มาสเราก็จะได้ไปฝึกงานตามโรงแรมค่ะ ฝึกงานจริงนะคะ ว่าการทำความสะอาดโรงแรมเป็นยังไง การเตรียมอาหารเช้า อาหารที่แบบว่าอาหารกลางวันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การทำอาหารในครัวเป็นยังไง เขาก็จะให้เราไปฝึกจริงค่ะ ฝึก 6 เดือนนะคะ ซึ่งในระหว่างที่น้องฝึกงานอยู่เนี่ยค่ะ น้องก็ได้เงินช่วยเหลือจาก Arbetsförmedlingen นะคะทุกคน ก็คือเขาจะจ่ายเราทุกวันค่ะ แล้วก็พอหลังจากที่น้องฝึกอบรมตรงนี้เสร็จนะคะ ฝึกงานเกี่ยวกับโรงแรมเสร็จ ก็คือแบบว่าน้องก็ คือทางโรงเรียนค่ะ ที่น้องมาเรียนแล้วก็มาฝึกอบรมอะค่ะ เขาก็บอกว่าถ้าเราฝึกงาน 6 เดือนตรงนี้เสร็จ เขาก็จะมีโรงแรมมีงานรองรับเราค่ะทุกคน ซึ่งน้องก็ลงไว้นะคะ ถ้าน้องทำงานก็คือน้องก็จะทำงาน 50% แล้วก็เรียน 50% ค่ะ เรียนเพื่อที่ว่าน้องจะได้เรียนจบ FCC นะคะ ก็คือ ชั้นดีอะค่ะ เราเรียนจบชั้นดี แล้วก็น้องก็จะทำงานควบคู่ไปด้วยค่ะ ซึ่งมันเป็นข้อดีมากๆเลยนะคะ ของการเข้าร่วมโครงการนี้ แล้วก็ได้มาเรียนควบคู่กับสายอาชีพด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องดีใจมากๆเลยค่ะทุกคน ค่ะ หลังจากที่ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องก็ plan ไว้นะคะ ถ้าเกิดน้องเรียนจบ FSC นะคะ คลาสดีเสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดสมมุติว่างานที่เราไปทำ แล้วถ้าเกิดเราไม่ชอบหรือไม่อะไรเงี้ยค่ะ น้องก็มี plan ไว้แบบแผน2อยู่นะคะ ก็คือว่าที่น้องเลือกไว้ว่าถ้าเกิดน้องไม่ชอบงานตรงนี้ ถ้าเกิดน้องเรียนจบ SFC แล้วน้องอาจจะลงเรียนเกี่ยวกับสายดูแลเด็ก หรือว่าอาจจะเป็น ดูแลคนแก่ก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่อย่างน้อยๆตอนนี้ค่ะ น้องอยากจะให้แบบว่า สายอาชีพ สายงานทางด้านงานทำความสะอาด หรือว่างานโรงแรมเงี้ยค่ะ เป็นใบเบิกทางเพื่อที่ให้เราได้พูดคุยได้แบบ เรียนรู้ภาษาไปในตัว แล้วเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดเยอะนะคะ ในตอนช่วงแรกๆอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็อยากจะให้เป็นใบเบิกทาง พอให้เราได้แบบว่าได้เรียนภาษาด้วย แล้วก็มีงานทำไปด้วย อย่างน้อยๆเราจะได้มีเงินที่แบบว่า มีงานเพื่อที่ว่าเราจะได้ยื่นขอ ไอ้ permanent นะคะ ก็คือใบอยู่อาศัยอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ น้องก็จะค่อยๆขยับเขยื้อนไปตามสเต็ปนะคะ ซึ่งไม่กดดันตัวเอง คือมันทำให้น้องรู้ค่ะทุกคน คือแบบตอนที่เรามาใหม่ๆอ่ะ เรากังวล เราเครียดอะไรเงี้ย มันทำให้เรา ใช้ชีวิตในต่างแดนยากลำบากค่ะ พอเราเริ่มปล่อยวาง ปล่อยให้มันเป็นไปตามสเต็ป มันเป็นชีวิตที่เรียบง่าย แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ อย่างภาษาอย่างเงี้ย แต่ก่อนน้องกังวลว่าจะพูดไม่ได้ ฟังไม่ได้ อ่ะ พอมีคนแนะนำ เทคนิคหรือวิธีการที่เขาใช้มาอย่างเงี้ย คือไม่ต้องกดดันตัวเองนะน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้น้องรู้สึกรีแลกซ์แล้ว เริ่มเรียนรู้ภาษาขึ้นมาเรื่อยๆค่ะทุกคน อย่างตอนนี้ค่ะ น้องมาโรงเรียนนะคะ น้องก็พอพูดได้ ไม่เก่ง คือเวลาเราพูดเราจะเหมือนอ่าน แต่ยังน้อยๆนะคะ น้องอยากจะเห็นพัฒนาการของตัวเอง ทำคลิปในแต่ละวันทุกวัน คือคลิปวิดีโอเนี้ยค่ะ น้องก็จะเก็บไว้นะคะ แล้วป๊าป๊าก็จะเซฟไว้ใน memory นะคะ เอาไว้ให้เมียดูแบบว่าเผื่อสักวันหนึ่งถ้าเราเก่งแล้ว เราจะได้มาย้อนดูพัฒนาการของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ท้าทายและมีความสุขมากๆเลยนะคะทุกคน คือตอนนี้เวลาเพื่อนพูดเวลา คุณครูพูดอะค่ะ น้องเข้าใจเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดคำศัพท์คำไหน ถ้าเกิดประโยคไหนที่น้องฟังไม่รู้เรื่องค่ะ น้องจะยกมือ แล้วน้องก็จะบอกคุณครูนะคะ ว่าคำนี้แปลว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคุณครูก็จะเขียนบนหน้ากระดานนะคะ น้องก็จะจดจำไว้อะค่ะ จำไว้แล้วกลับมาบ้าน น้องก็จะมาท่องคำคำนั้นนะคะภายในอาทิตย์หนึ่ง เพื่อให้มันติด จำลงในสมองของเรานะคะ แต่ทุกวันนี้ค่ะ น้องก็มีงานเพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ งานทั้งเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคะ กลับมาบ้านก็ต้องมีการบ้าน มีการบ้านเสร็จก็มานั่งท่องคำศัพท์นะคะ แล้วก็พยายามจำประโยค จำคำพูดไหนที่เวลาเราสื่อสารพูดคุยกันในแต่ละวัน น้องก็จะจดจดจด คือทุกวันนี้ค่ะ ในกระเป๋า ของน้องนะคะ น้องก็จะพกสมุดเล่มเล็กๆค่ะ เอาไว้จดคำศัพท์ เอาไว้จดประโยคที่เราพูดภายในวันนั้นนะคะ อย่างเวลาน้องไปซื้อของไปกินข้าวไปดื่มกาแฟไปอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าประโยคไหนน้องฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่มีลูกค้าเยอะเงี้ย น้องก็จะบอกว่าแบบว่าขอโทษนะคะ ตอนนี้แบบว่าฉันกำลังเริ่มเรียนภาษาสวีเดน ฉันอยากให้คุณพูดช้าๆได้ไหม เมื่อกี้คุณพูดประโยคว่ายังไงนะอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็พูดช้าๆนะคะ น้องก็ขอโทษเขานะคะ ฉันขอจดก่อนนะแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็น่ารักนะคะ ทุกคน เขาว่าด้วยความยินดี อย่างบางคนนะคะ เขาก็บอกว่าแบบฉันก็กำลังเรียน SFI เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉันก็เป็นนักเรียนเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ ทุกคน คือแบบว่ามันทำให้เราออกไปข้างนอกได้เรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมแล้วได้เห็นผู้คน อย่างได้เห็นเพื่อนนะคะ มาจากต่างประเทศมาจากหลายที่หลายแห่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ คือแบบว่าเขา friendly เขาเป็นกันเองแบบว่าเขาพยายามที่อยากจะเรียนรู้ภาษาเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ เขาอยากจะทำงาน เขาอยากจะอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้น้องได้เห็นโลกกว้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทำให้เรา เริ่มรู้สึกปล่อยวางกับตัวเอง จากแต่ก่อนน้องเป็นคนที่แบบว่า ถ้า หน้าตาไม่ได้แต่งไม่อะไรไม่เรียบร้อยไม่อะไรอย่างเงี้ย คือไม่เป๊ะสำหรับเราอะ คือน้องจะไม่อยากออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอเราได้ออกไปแล้วเราได้เห็นแบบ นะคนที่นี่เขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่หวือหวาไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาแบบมันเป็นชีวิตที่ธรรมดาแบบ เรียบง่าย แต่ทำไมมันมีความสุขมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้น้องเริ่มรู้สึกปลง แล้วเริ่มรู้สึกว่าเราจะใส่เสื้อผ้าแบบไหนก็ได้ แต่ขอให้ดู เรียบร้อย หน้าตาเราไม่จำเป็นต้องจะเขียนคิ้วทุกวันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องปัดมัสคาร่าหรือแต่งหน้าอะไร คือทุกคนเขาไปเขาก็ไปแบบธรรมดา เขาไม่ได้เห็นพิธีรีตองอะไรเหมือนฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้น้องนึกย้อนกลับมองตัวเองค่ะทุกคน ดังนั้นน้องก็เลยเริ่มรู้สึกปล่อยวาง แล้วก็ทำตัวแบบสบายสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เรามองเห็นว่าแบบคนสวีเดนจริงๆ เขาไม่ได้ใช้ของแพงนะอะไรเงี้ย บางทีรองเท้าที่มันลอกมันขาด กระเป๋าที่มันขาดมันอะไรแล้ว เขาก็ยังใช้ได้ แม้แต่ครูเหมือนแต่อะไรอย่างเงี้ย ที่เรามองเห็นเขาอย่างเงี้ย เขาใช้อะไรที่แบบธรรมดามากเลยอะไรเงี้ย ทำไมเราต้องพยายามใช้ชีวิตให้มันยุ่งยากด้วยอะไรเงี้ยนะคะ มันทำให้น้องเริ่มรู้สึกแบบเหมือนประมาณว่ารักและก็ชอบแบบมีความสุขกับการที่ออกไปข้างนอกได้ไปเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน พอกลับมาถึงบ้านนะคะ ก็คือแบบว่าถ้าวันไหนเราเหนื่อยเราอะไรอย่างเงี้ยป๊าป๊าก็เป็นคนง่ายๆค่ะกับน้องพอใจเขาก็บอกแบบ มาม้าวันนี้เธอไม่ต้องทำกับข้าวหรอกเดี๋ยวเรา กินอาหารง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางวันป๊าป๊าก็กินมาม่าก็คือแบบว่าก็ทอดไข่ให้น้องพอใจป๊าป๊าก็กินต้มมาม่าหรือบางทีเราก็แบบเดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวข้างนอกก็ได้นะ ไปกินสเต็กอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราสั่งพิซซ่ามากินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ มันเป็นการใช้ชีวิตที่แบบว่า ไม่ว่าจากการใช้ชีวิตข้างนอกก็แบบเรียบง่าย พอมาใช้ชีวิตในครอบครัวชีวิตครอบครัวก็เป็นอะไรแบบนี้แบบเรียบง่ายไม่ต้องมาอะไรมากมายอะไรเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้น้องรู้สึกแบบว่า ชอบประเทศสวีเดนมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้คือจากใจจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ มันจะมีบางอย่างที่อาจจะยุ่งยาก แต่มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำเราก็ต้องทำแต่อย่างน้อยๆเราก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสดีที่แบบว่าเราได้มาอยู่ตรงจุดนี้ เรามีโอกาสที่จะขวนขวายที่จะเรียนดิ้นรนที่จะเรียนรู้ น้องก็จะพยายามกอบโกยช่วงโอกาส แล้วก็ทำโอกาสตรงนี้ที่น้องได้รับมา ให้มันดีที่สุดนะคะทุกคน อย่างน้อยๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมองว่ามันลำบากอย่างงู้นอย่างนี้ แต่อย่างน้อยๆมันก็หาเงินง่ายค่ะทุกคน อย่างน้อยๆคือเหนื่อยกายยังดีกว่าเหนื่อยใจใช่ไหมคะ ถ้าเหนื่อยใจมาเงินไม่มีใช้นี่ยิ่งทุกข์หนักเลยนะคะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัวแม่น้องพอใจมาดามสวีเดนค่ะ ซึ่งเป็นช่องเล็กๆนะคะ ที่อยากถ่ายทอดชีวิตเรื่องราวของคุณแม่ลูกติดตาม ที่มาใช้อยู่ชีวิตอยู่กับสามีชาวสวีเดนในต่างแดนนะคะ คือน้องก็อยากจะแชร์ให้เห็นการใช้ชีวิต การเริ่มต้นชีวิต มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Våning 3.